เวลา 15:57 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จออกณห้องประชุมใหญ่สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 อาทิพระภาวนามังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาธินัดดามาสในพระอุปถัมภ์และคณะ พระครูโกศลสิกขกิจประธานกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงปู่สวงพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ พระครูวิเทศขันตยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพร้อมด้วยคณะผู้แทนวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีเฝ้าถวายพระพร พระครูประกาศสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยในนามผู้แทนคณะสงฆ์วัดทรงเสวย ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด สมาคมพลังงานทดแทนเพื่อความยั่งยืนวิทยาลัยเทคนิคหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีนายกสมาคมเมโลเดียนบริษัทไทยเยอรมนีมีโปรดักต์จำกัดคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริก S&P Syndicate จำกัดมหาชนคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพพร้อมคณะ และนายเคนทาโร่คาบาต้าพร้อมคณะเฝ้าถวายพระพร รวมทั้งถวายเงินเพื่อสมทบทุนโครงการเกษตรอาทิตยาธร